ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ ทู ที เค ไม่ใช่
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟเผลอสุขใจครับ หาร้านไม่เจอครับตอนนี้ก็เลยมาจบที่ร้านกาแฟก่อนนะครับผม
ไม่ส่ง
ตอนนี้ก็เลยต้องก็โทรลองถามเจ้าของร้านนะครับ
สั่ง
ร้านป๋าโหน่งครับบอกว่ารู้จักร้าน ทู ที เค ไหม บังเอิญว่าอยู่นี่ครับ นี่ใกล้กันเลยฮะแล้วก็เลย โทรสั่งเดี๋ยวให้เขามาเสิร์ฟตรงนี้เลย ก็คือข้างบนก็มีแต่พวกเราเลยนะฮะนี่บนร้านกาแฟจะมีชั้นสอง ส่วนตัวมากฮะบรรยากาศดีมากครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของเจ้าของร้าน กาแฟเผลอสุขใจครับสำหรับสถานที่ให้นั่งกินหมึกซาชิมิ
เขาเปิดตอนเย็น
พอดีเขาเปิดตอนเย็นก็โทรถามน้องเขาน้องร้านซาชิมิแล้วเขาบอกว่านั่งกินได้ แต่พอดีมันอยู่ใกล้กันไงเจ้าของร้านเขาร้านกาแฟเขาบอกว่า มากินบ้านผมได้นะอย่างเงี้ยมากินร้านผมก็ได้นะครับก็เลยจัดเลยครับ <coughs> อยู่นี่นานเลย อยู่นี่นานเป็นร้านกาแฟเปิดใหม่บรรยากาศดีมากครับข้างหน้าจะเป็น
นี่แหละ
ฟาร์มกุ้งฮะฟาร์มกุ้ง
นี่ดูวิวสวยมาก วิวได้อยู่นะ มีภูเขาด้วย
ตรงตรงข้างหลังเราก็จะเป็นทะเลนะฮะ
ใช
ดูครับทะเล
่
สังสังเกตดูตรงตรงข้างล่างนะฮะจะเป็นที่นั่งเป็นจุดเป็นจุดสำหรับทานหมึกซาชิมินะฮะแต่เขาเปิดตอนเย็นนะครับเวลาดูพระอาทิตย์ตกจะสวยงามมากครับตรงนี้แต่พวกเรามาผิดช่วง <laughs> มาผิดช่วงครับมาตอนกลางวันครับตะวันแสกๆ
มาเที่ยงเลย
<laughs> เออ ตอนเย็นเดี๋ยวจะมาลองมาตอนเย็นนี่เขากำลังจะปรับพื้นที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ก็คือเขามีการ ทางชุมชนเขามีการนำรถนำอะไรมาทำลานเป็นที่จอดจอดรถ ในอนาคตอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวท่องเที่ยวหนึ่งนะครับสำหรับให้ทุกคนมานั่งลองทานหมึกซาชิมิกัน สดๆเลยครับเพราะว่าตรงนี้เป็นท่าเรือครับพอมาเทียบเรือ ตรงนี้ครับ ก็จะ ก็จะเอาอาหารทะเลขึ้นเลยครับแบบว่าไม่มีที่ไหนสดแล้ววันนี้แล้วนะครับผม ต้องมาลองกันนะครับที่นี่วัง บางกระดานบางกระดาน
ปากคลอง
เขากำลังปรับพื้นที่ด้วยเนาะ
จังหวัด ปากคลองจังหวัดตราดนะฮะจังหวัดตราดนะครับผมบรรยากาศดีมาก
เนี่ย ไม่นานน่าจะแบบ น่าจะพื้นที่น่าจะโอเคกว่าเนี้ย
ตอนนี้เพิ่งปรับดูเลยครับ
เขากำลังเห็นมันยังมีรถมาอยู่เลย
มีรถมาพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับผมเป็นสถานที่ชุมชน
เขาเรียกว่าอะไรนะโว้ โว้
ว้าว
โว้อะไรนะ บางกระดาน
โอ้โหบางกระดานนะฮะ จากปากทางมาก็ประมาณ สามถึงสี่ โลครับ
เราหลงไปทางไหนนี่นี่
เราเข้าป่าไปรู้
นู่นลงเข้าป่าไปฝั่งนู่น
จีพีเอส พาไปครับ
หลงเข้าป่าไปฝั่งนู้น
แต่ที่นี่บรรยากาศดีครับฝากร้านกาแฟนี้ด้วยครับเจ้าของสถานที่ครับป๋าหนุ่งเผลอสุขใจ
เหงยเขาได้ไหม
อันนี้เผลอสุขใจครับร้านกาแฟแล้วก็มีขนมเค้กให้รับประทาน
มีขนมเค้ก นี่จะไปกินปลาหมึกแต่ดูสิ
<laughs> แต่เขาก็อนุญาตให้เรานำซาชิมิมาทานได้ที่นี่โอ้สุดยอดมากเลยครับที่แรกเจ้าของร้านก็จะสั่งให้ด้วยซ้ำเกรงใจเขา
ดู นี
ก็
่
มาทาน
เออสุขใจ
มาทานซาชิมิแต่ได้กินกาแฟ ก็เป็นเรื่องที่ดีครับอยู่ใกล้พอดี พี่คนนั้น ถ้าไปถามพี่คนนั้นเราอาจจะไปนู่น ก็ขอบคุณเจ้าของร้านมากเลยครับ อำนวยความสะดวกให้ดีมากเลย อย่าลืมมาทานหมึกซาชิมิก็อย่าลืมแวะ
เผลอสุขใจ
กาแฟเผลอสุขใจนะฮะ ชั้นสอง
ชั้นสอง
สถานที่ดีมาก เดี๋ยวรอระหว่างรอเขากำลังจะผสมระหว่างรอนะว่าจะเป็นยังไง อัปเดตให้ดูครับ
มาแล้
ในที่สุด
ว
สิ่งที่เราต้องการก็มาถึงนะฮะ อันนี้เป็นหมึกซาชิมินะครับตอนนี้เป็นหมึกกล้วยนะฮะพอดีทางร้านบอกว่าหมึกหอมยังไม่เข้าครับอาจจะเข้าเย็นนี้เรือไปหาอยู่ อันนี้เราก็เลยสั่งหมึกกล้วยซาชิมิ
ต้องรีบกินไหมเนี่ย
นี่ครับดูความสดดูความสด
ต้องลองต้องลองดูยายิบยายับ
ดูมันเหมือนแบบมีผิวหนังอะไรยิบระยับระยิบแล้วนี่สดจริง สดจริงจับ มัดมาเลยครับน้ำจิ้มที่จะมีก็มีซอสซีฟู้ดแล้วก็มี วาซาบินะฮะ เอาลองกันเลยดีกว่าครับ
ดูสิ
เอาส่วนนี้ดีกว่า
เธอมันมี
อืมก็กินอย่างนี้
ขอชิมมาก
อืมขอกินดีกว่าอืมอืม
เดี๋ยวซีฟู้ดไป อืม เป็นไงวะเธอ
หวาน
ตัวดูจากหน้าตาแล้วอยากกินอ่ะ
อืม หวานมากครับ กรุบกรุบ กรุบกรุบ กรอบหวานอร่อยอร่อยอร่อย
เฮ้ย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 
นี่
ตัวมัน
สุดยอดเลยฮะนะ ลองดูโอ๊บ ลอง
ลองกัน
ลูกตาเลยลูกตา กินลูกตาโชว์นี่ดีตรงนี้เขาว่าเด็ดเลยเนี่ยตรงกระตาเนี่ย เฮ้ยมันเอาจริงเลย โอ้โห
โอ้โหใส่วาซาบิไง
แต่สดจริงครับ ลูกกระตาหมึกกล้วยนะ
มั่ง
หวานแซ่บเลย ต้อง ต้องซอส อืมดูดู โอ้ย
อืม เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวหมึกช็อตกับหมึกย่าง แตกแตกตาแตกในปาก
ในของจริงมั้ง
นะ
รสชาติเป็นไงคะรสชาติเอารีวิวหน่อย
เป็นไง หวานแบบ
ยังคิดรสชาติออก อืม
คิดดนเหรอเออเลย
ทานเราบ้างนะคะแต่นี่เดี๋ยว อุ้ยน้ำลายแตกก่อนเลย จิ้มบะชิมิสักนิด
มาแล้ว
นะคะ
ได้ยินแล้ว
ว้าวเดี๋ยวลองดูก่อนนะ
อืมได้ยินเสียงแล้วครับ
อืม เฮ้ยมันมันมันเด้งๆเนาะ
ตั้งกันนะอืม
มันเด้งๆอ่ะ
มาแล้วช็อต ช็อตนะ
อุ้ยมาแล้ว พอมาพอดีเลย
อันนี้ช็อต กั้งกระดาษนะ เอากั้งกระดาษนั่นแหละ อันนี้เราต้องใส่โอ้ มึงใส่เอง
เอาเอาเอามือหัวทิ่มนะครับ
มึงก็เต็มโอ้
ตายไม่ดีอ่ะ
อันนี้มาสด มันเป็นอะไรฮะโอ้ย ต้อง ทิ่มลง ใส่เนี่ยอันนี้เอาเป็นช็อตเอาคลิปต่อไปก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวขอขอขอชิมอันนี้อีกสักหนึ่งชิ้นเดี๋ยวสิขอรีวิวให้นะคะมัน
เอา ตาไปยัง
มันสดมากจริง
ลองตามัน
ๆมันจะเด้งๆเนื้อมันจะเด้งๆยับเลยให้
กบอะ กบกบนะ
ดึงให้หน่อย
เนื้อกรุบกรุบโอ้ยสดจริง เนี่ยครับดิ้นเลย
สดมาก เว้ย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  สดจริงชิมอ้าว
นี่มั้ยแปลก
มาแล้วอันนี้คือ
หมึก
คืออะไรเอ่ย
หมึกช็อตนะฮะ อันนี้หมึกช็อตสำหรับคนที่ชอบนะครับคนไม่ชอบก็ขอโทษด้วยนะครับผมอันนี้ลองหมึกช็อต
เฮ้ย แค่มาลอง
เอาเอาจริงเข้าไป
เราแค่มาลองนะ
สดจริงๆครับ จริงเข้าไป
เฮ้ยเด้งไหม
เอ้าเงียบกิ๊บ
เอา มันเด้ง
ตาย
ตาย
เอา
หมึกช็อตนะฮะแล้วก็
มันจะพ่นหมดเลย
จริงๆมันต้องดูดดูดดูด
มันไม่ดูด
ไม่ดูดก็
จิ้มเอา
อืม มึงเล่นมันจนตายอ่ะ มันไม่ดูดแล้วอ่ะหมึกช็อตอือหือนี่หมึกช็อตนะฮะ
อ่ะจิ้ม
มันไม่พ่นหมึก
ไม่พ่น
แต่ว่ามันแล้วมันเป่าเสบตามันเลยเขาเออ
อืม ได้เลย
มึงแค่ได้ยังไง ไม่ใช่ไหน
หวาน
หวาน
อุ้ย
กูกา
อืมน้ำจิ้มแรง
แซ่บปะ
สบาย
เป็นยังไงครับ
สดสด
สดจริง
สดไหม อืม
สดเลยเหรอ
อืม
เฮ้ย
อือเหนียว
มันเป็นจันเหนียวแท้
แซ่บปะ
เอากากกันออกแล้ว
หมึกช็อตยี่สิบถึงห้าสิบบาทแล้วแต่ขนาด
ถ้ามันตัวเล็กกว่านี้จะใส่ทั้งตัว
ตัวใหญ่
มันตัวใหญ่เลย
ยิงตัวใหญ่ฮะ
ตัวมันใหญ่ไป
มันตัวใหญ่ถ้าตัวเห็นในคลิปมันเล็กๆไง
อืม
ว่าจะใส่ทั้งตัว
แต่ความสดคือสดมากสดจริงๆนะฮะ
เออ
ว่ามึงควรล้างมือแล้ว
คำเดียวคำเดียวไปเลย
คำจะไปล้างมือ
ยกแก้วด้วยเปล่า
แล้วต้องกินทั้งแก้วดิเพราะมันเป๊กอ่ะมันหมึกเป๊กอ่ะ
อืม
อันนี้หมึกช็อตใช่
แถวนี้เขาเรียกอะไรนะหมึกเป๊กหมึกเป๊กนะ
หมึกหมึกช็อต หมึกเป๊กอ่ะ
ในในในเมนูเขียนว่าหมึกเป๊ก
อื
แล้วก็อ่ะต่อไปเป็นตาคุณสามีละ
ม อืม
สุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวเก็บ
ก็เมื่อคืนนางก็ดูวิธีการกินประมาณ
อืม ได้
เก้าสิบเก้าตลบ
เดี๋ยวเขาเขา
เออ
เฮ้ย
นี่
มันต้องดิ้นตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้
นี่
ของแท้ดู
มันดิ้น
กูทำถูก
เฮ้ยมันปล่อยน้ำออก
กูทำถูก
มันเห็นป่ะมันไม่ได้ดูดน้ำมันปล่อยน้ำออก
แล้วแล้วพ่อก็แล้วพ่อก็ใส่
เออกินนี่ก็พาไปถวายสังฆทาน มาแล้วเว้ยกัดเลยทีเดียวหมึกออกเฮ้ยอันนี้หมึกออกครับหมึกออกครับ
กูเฮีย
หมึกออกครับเฮ้ยหมึกออกครับอันนี้อันนี้เจ๋งว่ะ
มันกินได้ไหมวะเนี่ย
ทำไมกูไม่ได้หมึกวะ กูอยากได้แบบนี้
กูดำอ่ะ
เจ๋งฮะแต่เนี้ยอันนี้โดนพ่นหมึกใส่แล้วครับเรียบร้อยฮะจังหวะนี้ฮะ
กูจะเป็นอะไรไหมวะ
ไม่เป็นไรครับ อืม ได้ฮะได้ฮะตอนนี้หมึกออกครับตอนนี้หมึกจริงๆฮะ
กูดำอ่ะ
มันดำไปหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยน้ำดำไปแล้วฮะ
หายแล้วเปลี่ยนน้ำมันรับ
โดนมันพ่นใส่แล้วฮะแสดงว่าหมึกมันไม่ชอบฮะ
แต่บอกเลยว่าหวาน
หวานกว่านี้เหรอ
หวาน หวานกว่าครับ
คนละรสกับนี้ปะ
หวานกว่าหวานกว่าใช่หวานกว่า หวานกว่าตัวนี้หวานกว่าตัวนี้
หวานจริง หวานกว่าตัวนี้ กัดครั้งแรกรู้ถึงความหวานเลย
อืม เฮ้ยหัวเราจนน้ำตาไหล
โอ้ย
เออ
อืม
นี่
อืม
นี่ตามตาม
อืม มันต้องกินน้ำดำมันถึงอร่อย
อ่านั่นแหละ
ที่รักนี่ค่ะ อ่ะค่ะเมนูต่อไป
อะไรอ่ะ อ่าและเมนูต่อไปก็คือกั้งกั้งไม่ใช่กั้งกั้งกระดานซาชิมินะฮะ
อืม
มีสามตัวนะครับเป็นชุดชุดละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับได้กั้งสดๆเลยฮะ สดๆจริงๆอันนี้ไม่เคยรับประทานนะฮะ ครั้งแรกนะฮะที่ร้าน ทู ที เค นะฮะบางกระดานนะครับตรงนี้กำลังซ่อมแซมนะครับตรงนี้
ฟังจากเสียง
อีกไม่นานจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่นักรีวิวทั้งหมดจะมารวมตัวกันที่นี่นะฮะผมขอมารีวิวก่อนเลย
ขนาดนั้นเลย <laughs>
อ่าท่าน
นะ รีวิวรสชาติใช่ไหม
จัดก่อน ครั้งแรกเลยกับกั้งกระดานสดๆเนี่ย ครั้งแรกเลย
เป็นปกติเป็นคนไม่กินกั้งนะ
เออ
ใช่จริงๆอ่ะความรู้สึกผมว่ากั้งอ่ะมีจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาอ่ะจะเป็นกลิ่นเฉพาะตัว
ใช่
มันก็เลยเราก็ไม่ค่อยได้ทานกันนะนะแล้วก็ลอง
อ่ะเดี๋ยวให้
สดๆเลย ขึ้นจากเรือ
เดี๋ยวพอซาซิมิ วันนี้ลืมพกเอ่อวาซาบิ
เป็นไง
ใช่
เอง
ใช่ จะได้ลืมเอาวาซาบิมา
วาซาบิจากร้านก็อาจจะแรงไม่พอ <laughs> อันนี้ชอบกินเผ็ด
มีมีกลิ่นไหมมีกลิ่นไหม
ไอ
มีรสของของกั้งไหมไม่มีรสของ
ไม่มี แต่ว่ากั้งเนี่ยปลาหมึกมันจะกรอบๆใช่ไหม
อ่ะฮะ
ก้างเป็นไง
กั้งมันจะนุ่ม
หนุบ
จะนุ่มๆไปเลย
มันจะนุ่ม นุ่มๆไปเลยใช่ไหม
ๆไม่ไม่กรอบ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
หวานไหม
ละลายลื่นๆๆไปเลยอะนะ
เออเลื่อยๆไปเลยใช่ประมาณนี้
หวานไหม
หวานก็หวานออกหวานหวาน
ลองละดูอดใจไม่ได้ครั้งแรกนะฮะโอ้โหตัวใหญ่มากครับกั้งนี้
อ่ะชูหน่อยสิชูชูหน่อย ชูห้องหน่อย
เอาตัวที่นี่เลย <laughs> ข้ามตัวเลยฮะ อืมอืม วาซาบิหน่อยอันนี้ผมจะจิ้ม
อ่ะ
ซอสธรรมดาไปนะฮะ ครั้งแรก
ขอชิมมา
มี texture ที่ต่างจาก ปลาหมึกปลาหมึกจะดุก กรุบกรุบแต่กั้งนุ่มนุ่มหวานสดไม่ไม่มีกลิ่นนะครับผมขอบอกเลยจริงๆผมเป็นคนไม่กินกั้งนะเพราะว่ามันกลิ่นแต่ ตัด เรื่องกินออกไปได้เลยฮะไม่มีกลิ่นอันนี้สดจริงน้องก็บอกว่าเหลือชุดสุดท้ายเราโชคดีมากครับที่มากินกลางวันแสกๆแล้วมีให้กินเพราะว่าตอนนี้เรือจะเข้าประมาณบ่ายๆน้องเขาบอกรอหมึกหอมแป๊บเรือกำลังไปหาเนี่ยเดี๋ยวสักบ่ายหนึ่งบ่ายสองก็จะมาเรารออยู่
เรือยังไม่เข้า กำลังไปหาหมึกอยู่
เป็นการมากินของสดกลางวันครับ <laughs> จริงๆครับกินตอนเย็น ลอง ได้เลยอันนี้อร่อย
นี่ครั้งแรกนะคะของการกินหมึก เอ้ยพูดผิด
ไม่ใช่ <laughs> กั้งกระดาน
กั้งกระดานนะคะซาชิมิ
ซาซิมิ เออ
นะคะ
สดๆเลยฮะ
ไม่เคยกินกั้ง
ใช่ใช่
นี่คือกั้ง ซาชิมิครั้งแรก
จิ้มอะไรอ๋อว่ะอันนี้เลย โอเค
ซีฟู้ดแต่ยอมรับว่าร้านนี้ซีฟู้ดเขาเด็ดจริงๆมาก
เขาทำน้ำ ซีจิ้มซีฟู้ดอร่อย โอเค เป็นไง texture เป็นไง texture เป็นไงบ้าง นุ่ม
นุ่ม
<laughs> เป็นไง
เอาดีๆอร่อยกว่าหมึกเมื่อกี้นะ
เออ เอาเธอชอบอ่ะสิแต่เราชอบปลาหมึก
เฮ้ยมันแบบ อันนั้นมันมันได้เคี้ยวไง
มันคนละ texture ไง
อืม
อันนั้นมันกรุบกรุบ
อันนี้แบบหลุด
แต่อันนี้นุ่ม
หลุดไปเลย
บึ๊บไปเลย <laughs> แล้วก็ความกลิ่นของกั้งอ่ะ
คิดว่าคิดว่าถ้าแบบอายุเยอะน่าจะชอบแบบเนี้ย มันไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ
นมละลายในปาก <laughs> แล้ว การกลิ่นของกั้งที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว
ไม่มี
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีกลิ่นกั้งค่ะ
อืมก็คือเขาเขาอาจจะทำดีทำสะอาด
มันสดมาก
ทำสะอาดเลย เหลือชุดสุดท้ายครับ ชุดนี้เท่าไหร่นะ
ชุดสุดท้ายชุดนี้สองร้อยเก้าเก้า
สามร้อยกับ
สองเก้าเก้าโอ้โห
ก็ตกไปตัวละร้อย
ถูกมากฮะ
ตัวละร้อย
นะคะก็
ถูกมากครับ
ก็ถือว่า
ถือว่าหาสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
น่าจะลดหนึ่งบาท
จากทะเลธรรมชาติไม่ได้เลี้ยงครับ อันนี้ลากอวนมามันมาเลยนะ โอเค
น่าควรลองอีกเมนูหนึ่ง
นะฮะ
เอาจริงๆทั้งสามอย่าง
หมึกหอมอ่ะนี่รอหมึกหอมเออ
ทั้งทั้งสามอย่างคืออร่อยทุกอันเลย
ใช่ครับ
แต่แต่ไม่ได้กิน
แต่เธอชอบอะไรสุด
ชอบอันนี้
แต่เธอต้องกินหมึกเป๊กอ่ะ
อืมมัน
ไม่
<laughs>
จะ
กิน
อร่อยจริงไม่ดราม่าหรอกนะ
นิ่มๆมันจะนิ่มๆอันนี้มันจะนิ่มๆ
ไม่กิน
อืม
เอานิ่มๆ แต่เราดูเมนูถัดไป
อืมตามไปนั่ง
อ่ะมาค่ะ
เอาละนี่ก็คือเมนูต่อไปของเรานะครับ คือเมนู หมึกย่างอ่ะหมึกสดย่างเลยฮะเมนูนี้อยู่ที่สองเก้าเก้านะครับ เออสดจริงแล้วก็ได้เยอะด้วยนับหัวได้เลยฮะ มาพร้อมจิ้มแล้วก็ที่สำคัญมีไข่นะครับดูโอ้ยนี่แหละคือ สุดยอดเลยฮะ มีไข่ด้วยฮะอืมคุ้มเลยอ่ะ นี่ฮะ หอม <laughs> หอมมากฮะ ของดิบผ่านไปของลองของสุกบ้างครับ อืม อีก feel นึงเลย หอม กลิ่นถ่าน อืม จัดลอง มีไข่ด้วย
อย่างนี้เลย
อืมมีไข่
อย่างนี้เลย
มีไข่แล้วนี่ชอบกินหัวไหม
เงินหัว
ยังไง ตามด้วยหมึกเลย
นั่นแหละ ใช่อย่างเดียว มันไม่มีเขาไม่ได้เอาซอสอันนี้ไปซอสพริกมา
เนี่ยใช่ รสน่าจะอร่อย อร่อยอร่อย น้ำหมึกที่เด็ดเลย
ไปห้างชิมหมึก
จ้ะเลย มาต่อต่อ
โอเคเดี๋ยววันนี้จะจะลองอันนี้สุกมั่ง ว่าชอบกิน
หอมกลิ่นทาน
กัน
เหมือนกินหมึกย่างอะ
ชิมดูสิ
หวาน
มันสดอะ หอมไหม
เอ้า มันก็แสบกว่าเขาอยากกินเองวะ
ว่าว่าแล้ว
<laughs> เขามีสูตรย่างหรือเปล่าคุณ
ไม่ค่ะ
หวานหอมหวานมันสด
ตั้งแต่ไล่ไล่ไล่มา กลายเป็นอันนี้ละฉันก็ให้อันนี้
เดี๋ยวจะ
อืม
เดี๋ยวจากนี้ก็จะไป
เนาะ
หวาน
ไปกินที่ร้านเลยฮะ <laughs> กินจากนี้เดี๋ยวก็ต้องกินที่ร้านฮะ
อร่อยอ่ะ อันนี้คนสั่งถ้าใครไม่ชอบกินแบบว่าดิบๆนะ อันนี้อ่ะ คืออร่อยเลย
อันนี้ไม่พูดเลยฮะ
กินอย่างละ
มันไม่พูดเลยฮะ
ตอนแรกบอกว่าอิ่ม
อืม
เฮ้ยพอเจออันนี้แล้วแบบ
หรือมันวางยาเรารอรอให้เราอิ่มก่อนวะ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
หวานหวาน
อร่อยนะ
เฮ้ยอร่อยกว่า
เนื้อหวาน
อร่อยกว่า
มันสดอ่ะ
อร่อยกว่า
แล้วพอสดสดเราก็ทำให้สุก
เดี๋ยวขออีก
คือแบบ
อืมอันนี้เนื้อหวาน
อืม
เมนูละเท่าไหร่นะสอง
อร่อยอร่อย
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม
ก็คือ
เฮ้ย
มันกำไรอยู่ตรงไหนฮะกำไรอยู่ตรงที่มันไข่ <laughs> มันไข่ฮะ
เฮ้ยเธอยิ่งยิ่งอันที่แบบ
<laughs> นี่เคยกินกับไข่ดิ
กินแล้ว
อ่ะอร่อยนะ
ยิ่งอันไข่อร่อยอ่ะ
<laughs> นี่แหละ
ต้องมานะทุกคนร้านนี้บอกจริง
มาแล้วต้องสั่งตัวนี้
สั่งมาสี่อย่าง
ร้านอะไรนะ
อร่อยทุกอย่างเลย
ทู
ที ทู เค ที่บางกระดานนะคะจังหวัดตราด
ทู ที เค
เอาเหรอเออชื่ออะไรนะ
ทู ที เค
ชื่อ ที เค
โอเค